ดวงของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง ยี่สิบสอง พฤศจิกา ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะ เป็นโหราศาสตร์สากล ถ้าไม่รู้ลัคนาสากลให้ดูช่วงเวลาที่บอก ดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ สิบสอง นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้เงินลับๆ จ่ายเงินอะไรแบบลับๆนะคะ หรือใครก็ตามที่มีคนรักแบบลับๆ ก็ให้ระวังว่าคุณอาจจะนึกถึงหรือมีเรื่องเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับการเงินลับๆ คนรักเก่ามีโอกาสหวนกลับมานึกถึงได้นะคะ แล้วยิ่งถ้าดาวคู่รักของคุณเป็นดาวพุธนะ อุ้ยเดินถอยหลังมีโอกาสมากๆเลยนะ ที่จะได้พูดคุยนะ ทำความรู้จักหรือว่ามีการสะสางอะไรบางอย่างกับคนรักเก่า ดาวคนราศีธนูนะ ใครที่รอคอยคนรักเก่าก็คงจะดีใจนะ แต่ถ้าแฟนของคนราศีธนูนี่คงไม่คงไม่ดีใจเนาะ กำลังจะดีอยู่แล้วเชียวทำไมถึงกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร มันจะเดินหน้า มันจะถอย มัน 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 คือถ้าใช่มันจะเดินหน้า เพราะดาวพฤหัสมันก็จะเดินหน้า อืม แต่มันยังไม่ใช่อยู่ในช่วงของแบบการเจอใครสักคนที่ดี ถ้าหากว่าคุณเป็นลัคนาราศีธนู ปีหน้าน่ะ แน่ๆ ยังไงคุณจะเจอคนที่แบบเป็นคนรักที่จริงจังอ่ะ แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นปีของการเริ่มต้นของเรื่องการงานมากกว่า การงานอาจจะต้องได้รื้องานเก่ากลับมารื้อฟื้น หรือทำงานเก่าหลายๆทีซ้ำๆนะคะ ยังต้องคิดมากกับการงาน แต่ยังมีไฟที่จะตั้งใจทำงานนะคะ ห้ามรีบก็พอ อย่ารีบ ไม่ต้องรีบนะ ทำอะไร ทำด้วย slow but sure ไม่ต้องรีบทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบรู้สึกหงุดหงิดกับผู้ใหญ่นะ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูลนะ เออ แต่ใจเราอะเราจะรู้สึกหงุดหงิด เหมือนไม่ได้อย่างใจ เขาอาจจะช่วยเราลับๆ เขาไม่ได้ช่วยเหลือเราเต็มที่ ไม่ได้ช่วยแบบออกหน้าออกตานะคะ อืม ดาวพุธคุณเป็นคนทำอะไรการเงินที่มั่นคงอยู่แล้วเนี่ยสามารถสร้างความมั่นคงได้ จะได้เงินอะไรเก่าๆ เงินจากแบบพวกใครก็ตามที่ค้างๆการเงินคุณอยู่ไปตามการไปตามเงินจากเขาช้าหน่อยแต่ยังไงก็ได้นะคะ การงานที่ทำเกี่ยวกับการขายของการติดต่อประสานงาน ยังคงได้รับการแบบยังยังยังดำเนินไปได้ด้วยดีว่าอย่างนี้เถอะ เพราะว่าดาวพุธทำมุมที่ดีกับดาวเสาร์นะคะ การงานค่อนข้างมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน ดาวของชาวราศีธนูนะ ดาวพฤหัสมีการถอยหลัง เพราะฉะนั้นตัวคุณจะรู้สึกหงุดหงิด คุณจะรู้สึกเหมือนอะไรมันไม่ค่อยขยับเขยื้อนไปข้างหน้า อย่าไปหงุดหงิดละกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่หงุดหงิด เริ่มมันตั้งแต่ความรักเก่านะ มันอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องเก่าๆกลับมาให้คุณลื้อลื้อฟื้น เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะแก้ไขอะไรบางอย่าง เพราะว่ามันจะมีฟูลมูนในตัวเรือนของตัวเอง คุณอาจจะคิดทบทวนสิ่งเก่าๆที่ผ่านมา แล้วหลังจากนี้ไปต้นปีคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แถมยังมีนิวมูนในเรือนการเงิน คุณจะมีช่องทางจากสิ่งที่คุณนึกถึงและแก้ไข แล้วเดินหน้าต่อไปกับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ